เจ็ดแปดโอเค โอเคนะทีนี้เรามาเล่นจังหวะ หนึ่งสองสาม เอาใหม่นะคะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม นะคะเอาใหม่ค่ะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาใหม่นะคะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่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 ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด แปด โอเคอ่ะพอก่อน พยายาม นับนิดนับออกเสียงนิดนึงเพราะว่าอ้อมเจ็บคอ <laughs> นะคะเอ่อเวลาเล่นพยายามใช้ปลายเท้าไม่เป็นฐาน นะคะไม่เอาแบบหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยคือพยายามใช้สะโพก ถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะหนึ่งของเต้นลีลาศถ้างั้นเนี่ยออกสะโพกได้ นะคะสะโพกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่เอานะคะพยายามอย่าใช้ปลายเท้านะคะดู คุณครูที่สอนแอโรบิกหรือดูคนที่อยู่ข้างหน้าเราที่เขาเต้นคล่องดูจังหวะการลงปลายเท้านะคะการใช้สะโพกซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นก็คือหนึ่งสองสาม บิดได้ นะคะหรือถ้าเราจะไปด้านข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วแต่เรา นะคะให้คล่องแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้น step ต่อไปเนาะเอาใหม่ นะคะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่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 ห้าหกเจ็ดแปด โอเค ค่ะได้อยู่เนาะได้อยู่นะทีนี้ พี่เทนี่เบาสอง หนึ่ง สองสาม เอาใหม่นะคะ หนึ่งสองสาม เอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสาม สี่ เอาใหม่นะคะสี่นะ หนึ่งสองสามสี่ โอเคนะเอามาอีกหนึ่งสองสามสี่ ค่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ ห้า ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาขวาเลยค่ะห้า เอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ขออีกทีค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า โอเค ห้าทิ้งน้ำหนัก ทิ้งน้ำหนักยืนไปเลยค่ะ นะคะเอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า โอเค เอามา หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เอาใหม่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด นะคะเอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด โอเค หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด โอเคอีกเที่ยวนึงค่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด โอเค ทีนี้เราลองสอง สองบล็อกรวมกัน นะคะ ห้า หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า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 หกเจ็ดแปดโอเคไหมถอยหลังไปเลยค่ะเพราะว่ามันจะก้าวขึ้นหน้า ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราก้าวขึ้นหน้าเนี่ยเราใช้วิธีไขว้ขาก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันจะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด คือไม่ไขว้ขาแต่ณวันนี้เราจะใช้เป็นมูฟ งั้นแปลว่าเราใช้ไขว้ขา นะคะแต่ถ้าสมมุติว่า เนื้อที่ไม่มีอยากเล่นอยู่กับบ้านอยู่กับที่ใช้วิธีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะคะก็คือไม่ต้องไขว้ โอเคถอยหลังอีกนิดนึง ขอว่าต้องนับนะคะต้องนับนะนับกันด้วยนะ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตลอดเลย โอเคค่ะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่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 ห้าหกเจ็ดแปดเอามา ขอช่วยนะ เด็กๆนับด้วยลูก ครูอ้อมเดี๋ยววันนี้ครูอ้อมร้องเพลงไม่ได้ลูก ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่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 ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม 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 สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง